สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มีความเป็นสิริมงคลมาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือเหรียญราคา ห้า บาทที่ระลึกรัชกาลที่ เก้า ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญกลม ทองแดงผสมนิกเกิล ขอบนอกเป็นฟันเฟือง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม จำนวนการผลิต สองล้านห้าแสนเหรียญ ประกาศใช้เมื่อ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้านหน้ากลางเหรียญประทับพระบรมรูปองค์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเครื่องพระบรมขัตติยราช ภูติตาภรณ์ พระพักตร์ตรง ธงฉลองพระองค์ครุย บนขอบเหรียญจารึกพระนาม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ล่างจารึกอักษรรัชกาลที่ เก้า โดยมีลายกระหนกขั้นทั้งด้านซ้ายและขวา เดี๋ยวพลิกไปชมขนาดของเหรียญด้านหลังกัน มาชมขนาดของเหรียญด้านหลังครับ ด้านหลังกลางเหรียญเป็นรูปตาสัญลักษณ์ ฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี เบื้องบนจารึกอักษร ฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย เบื้องล่างราคาเหรียญ ห้า บาท เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกที่ทรงคุณค่า เนื่องด้วยเป็นวาระสำคัญขององค์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ควรยิ่งเก็บไว้เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญสะสม เป็นมงคลยิ่งกับตัวเองและครอบครัว วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ